กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานมีอีกภารกิจที่สำคัญก็คือการศึกษาวิจัยวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดแรงงานและแนวโน้มความต้องการแรงงานเพื่อเป็นข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการผลิตหรือพัฒนากำลังแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานครับคุณสุวกุล ไตรรัตน์ผลาดลผู้อำนวยการกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานบอกว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ทำการศึกษาวิเคราะห์และวิจัยจำนวน เจ็ด เรื่องได้แก่ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานด้านการท่องเที่ยวจากผลกระทบของ Covid สิบเก้า สอง ปัญหาแรงงานไทยลักลอบทำงานในสาธารณรัฐเกาหลี สาม การจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ สี่ ผลการวัดบุคลิกภาพเพื่อการศึกษาต่อและการเลือกอาชีพผ่านระบบส่งเสริมการมีงานทำ ห้า รูปแบบการเตรียมกำลังคนเพื่อทำงานในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี หก การเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานในมิติชั่วโมงทำงานและ เจ็ด การส่งเสริมการมีงานทำในครัวเรือนยากจน ส่วนในปีที่ผ่านมาคือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ได้ศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคตใน หก อุตสาหกรรมสำคัญของประเทศ ครอบคลุมทั้งภาคการเกษตร ภาคการผลิต และภาคการบริการ โดยศึกษาระยะ สามถึงห้า ปี หกถึงสิบ ปี และ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีครับ
ปีที่แล้วเราทำได้หกอุตสาหกรรม ปีนี้ก็จะทำอุตสาหกรรมที่ที่คิดว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบต่อ จี ดี พี ต่ออะไรเนี่ย หรือว่าจะมีกำลังแรงงานที่ต้องใช้ในอุตสาหกรรมนั้นเยอะอีก ปีนี้จะทำเพิ่มอีกเจ็ดอุตสาหกรรม
เป็นอีกหน่วยงานผู้อยู่เบื้องหลังในการศึกษาวิจัยและวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานเพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายให้กับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงหรือท่านอธิบดีก็คือกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานนะครับ ถามแรงตอบแรงสยามอเมซิ่งปาร์คเปิดอาคารหอบรรพบุรุษตระกูลหวางอึ้งและที่ทำการมูลนิธิดอกเตอร์ชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศเฮงเม่งตัวโดยมีพระอาจารย์คณนัทจีนพรตเย็นงี้เจ้าอาวาสวัดมังกรกมลาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับ
เพื่อเป็นอนุสาวรีย์ว่าความสำเร็จของผมเนี่ยกว่าจะเล็บได้ทุกวันนี้เราก็ลำเค็ญมาพอสมควร จึงสร้างมูลที่มาเพื่อช่วยการศึกษาชาวเขา ที่มีนักเรียนด้อยโอกาสหรือยากจน
คติคำสอนของขงจื้อคือความกตัญญูต่อบิดามารดาและแผ่นดินเกิดใครปฏิบัติได้เช่นนี้รุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนครับเจ้านายปูนปูนติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน